สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทานหาของทานกันที่ย่านเสาชิงช้านะคะทุกคนร้านแรกที่เรามาก็คือเป็นร้าน น่าจะเป็นขนมจีนไหหลำ หมูสั่งข้าวหมูตุ๋นไปนะคะ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูค่ะว่ารสชาติจะแบบ ขนาดไหนค่ะ ทุกคนคะอาหารมาแล้วค่ะหมูสั่งเป็นข้าวหมูตุ๋นไปนะคะ แล้วเขาก็เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่น้ำจิ้มน่าชิม เดี๋ยวชิม น้ำก่อนนะว่าแบบว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็เป็นแบบเครื่องตุ๋นนะคะแต่หมูลองชิมแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะ ผักดองด้วย นี่เบิ่มเบิ่ม จุกจุก รสชาติทานง่ายดีนะคะ ทุกคนแล้วหมูก็ยังมีความแบบ ให้ได้เคี้ยวอยู่ไม่ได้แบบว่า กัดแล้วหายไปเลยยังมีความแบบให้เคี้ยวนุ่มๆอยู่นะคะ ทุกคนจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้าง นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเยอะมากเดี๋ยวไปตัดรสเขาผักดอง จิ้มซีฟู้ดจัดมาก ดีอ่ะทุกคนถ้าใครชอบแบบ มีความแบบรสจัดขึ้นหน่อยเหมือนหมูอย่างเงี้ยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีเลย อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวลอง อันนี้เป็น น้ำ เป็นสูตรกะปิไหหลำ เดี๋ยวลองดูค่ะว่าเป็นยังไง จะเหมือนข้าวคลุก น้ำพริกกะปิหรือเปล่า หมูไม่เคยทานเหมือนกันนะทานไม่เป็นเหมือนกันนะคะ หอมๆนะ ก็มีความกะปิแต่แบบ นัวๆทุกคน เหมือนน้ำจิ้มที่ใส่กะปิลงไปถ้าใครชอบทานกะปิเนี่ยอันนี้หมูว่าโอเคเลยมันจะมีความแบบกลมกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นกะปิอันนี้ขอให้เลี่ยงไปกินน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบกลิ่นไม่โอเคเนาะบางคนงั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ นี่ทุกคนแอบขโมยหมูกรอบของคุณเอมานะคะเดี๋ยวจิ้ม กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ หมูกรอบพอดูชิ้นใหญ่มากเลยนะ อืม อืม กรอบมาก เอาชิ้นใหญ่ด้วยทุกคน อืมอันนี้ทอดอะไรเหรอคะเผือกเหรอคะพี่ไชเท้าอ๋อ ได้ค่ะน่าทานมาก อืมมีกระทะเล็กด้วยค่ะ เจ๊บอกให้รอเผือกเพราะว่า เดี๋ยวจะเหมือนมาไม่ถึงนะคะ ได้เลยดีเลย ร้านเปิดทุกวันไหมคะทุกวันนะคะ
ทุกวัน ทุกวันเหนื่อยเมื่อไหร่เจ๊ให้หยุด
โอเค
ถ้าไม่เหนื่อยก็ไม่หยุด
ไม่เหนื่อยก็ไม่หยุด
ใช่โอเคค่ะนี่แถมให้หนึ่งลูกนะคะ
ได้ค่ะได้แล้วค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะแถมให้ด้วยค่ะ ร้านอยู่เสาชิงช้าอุ้ยขอโทษค่ะ นี่นะคะว่าทานกันได้หมูเคยทานแล้วอร่อยวันนี้มาซ้ำ เรามาต่อกันร้านที่2แล้วนะคะ อยู่ที่ร้านศิริพรโภชนานะคะ วันนี้เราสั่งมา นี่เป็นข้าวหมูแดงจัมโบ้ไซส์จัมโบ้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอต้มยำอีก ถ้วยหนึ่งมาเดี๋ยววันนี้เราลองชิมอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมูชิมหมูแดงก่อนเนาะแล้วก็ กุนเชียง นี่เยิ้มๆเลยนะน้ำราดแบบจุกๆ พอก่อน ร้อน ดีอ่ะทุกคนกลมกล่อมกลมกล่อมเลย เดี๋ยวขออนุญาตชิมไข่ รอบนี้เป็นไข่ กับกุนเชียงบ้าง สุดใจกุนเชียงอร่อยดีนะคะทุกคนกุนเชียงคือเขาจะไม่ได้แบบมันอย่างเดียวอ่ะมันไม่เลี่ยนอ่ะ ของก่อนเมื่อกี้ร้อนมาก ดีอ่ะทุกคน มันไม่ได้แบบ หวานอย่างเดียวเหมือนแบบร้านหมูแดงบางร้านนะคะนี่เขาจะมีความกลมกล่อม หวานเค็มนัวๆอย่างเงี้ยอร่อยดีเลย ขอเลือกแบบชิ้นนี้นะ ต้มยำค่ะทุกคนเป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ อันนี้เป็นปลาอะไรนะคะ ปลาเก๋าปลา <laughs> คนสั่งก็ไม่ได้ดูเลยปลาอะไร เดี๋ยวขอเป่าก่อนนะคะทุกคนร้อนลิ้นไม่ไหวอ่ะ ขออีกรอบ เหมือนเขามีเต้าหู้มาด้วยนะคะใช่ไหมคะเต้าหู้เนาะ ขอชิมน้ำก่อน กลมกล่อมพอดีเลย เปรี้ยวนำนิดๆ ดีอ่ะทุกคน คล่องคอเลย อันนี้ชิมเป็น อันนี้ไข่ปลาป่ะคะหรือว่าเต้าหู้ ถ้าไข่ปลานี่ของโปรดเลยไข่ปลาไข่ปลาจริงด้วย ของโปรดเลยไข่ปลา ของชอบ ร้อนทุกคน แต่ดีดีเลยอ่ะ ถึงอากาศจะร้อนแต่แบบซดอันนี้แล้วคือดีคล่องคอ ชอบ ศิริพรโภชนาค่ะ ทุกคนคะเราถึงร้านไอติมนัฐพรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมดูว่าจะแบบว่าสดชื่นขนาดไหนนี่เราเดินมาประมาณเกือบ500 เมตรเลยนะคะ ทุกคนค่ะตาม คนเยอะมาก มาแล้ว
นี่นมค่ะ ช็อกโกแลต
ขอบคุณค่ะ
ชาเขียวก็อร่อยนะคะมาจากนอกมาที่มา
ลองชาเขียว ได้เลยค่ะ ชิมกันค่ะทุกคน เป็นกะทิก่อนนะคะนี่ ไอศครีมเขาจะไม่ได้เป็นเนื้อแบบนวลนวลมากแต่จะเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งอะค่ะ หมูลองชิมกะทิเป็นรสแบบ basic ก่อนนะ หอม เพราะว่ากะทิบางที่มันจะแบบหวานแสบคอนะคะทุกคนแต่อันนี้คือแบบกำลังพอดี สดชื่นเลยอะอร่อย เราไล่ไปเลยนะคะ อันนี้เป็น ชานมชาไทยเนาะชานมชาไทยแล้วแต่คนเรียก หอมเลยอ่ะ รสชาติเข้มเลยอ่ะ ปลายๆแบบมีหอมขึ้นจมูกด้วยทุกคน ดีเลยอ่ะ อันนี้ ดีมันมีหอมขึ้นจมูกแบบตอนท้ายๆอะค่ะ ต่อไปกาแฟ หอม นี่เขาจะเป็นเกล็ดหิมะทุกคนเอ้ยไม่ใช่เกล็ดหิมะเกล็ดน้ำแข็ง กาแฟเข้มข้น หอมกาแฟเลยอ่ะ ยังไม่ได้กินกาแฟมาตอนเช้าพอดี เข้มข้นหอม ทุกรสชาติเขาจะมีแบบหอมปลายๆหมดเลยทุกคน ตรงนี้เป็นนมนะคะ เดี๋ยวอันนี้เรารอสุดท้ายนะชาเขียวที่คุณป้าเขา recommend อันนี้เรามานมก่อน เป็นนมฮอกไกโดเหรอหรือนมธรรมดา
ตอนประเมินอะไรอ่ะ
นวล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 หอมหอมนม นวลนวล ต่อไปช็อกโกแลต นี่ดูสิ นะ ดูสิจะเจ้มจนนะ หอมเลย เป็นช็อกโกแลตแบบ ไม่ได้ขมมากค่ะทุกคนยังมีความแบบว่า ทานง่ายหวานหวานหอมๆนะ ไม่ได้ถึงขนาดแบบเป็นแบบ dark โกโก้อย่างเงี้ยอร่อยนะทุกคน สัมผัสไอติมเขาจะมีความแบบว่าเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็ง ดีนะ สุดท้ายค่ะเป็นชาเขียวที่คุณป้าเขาแนะนำว่าแบบอร่อยมาก ต้องกิน แบบญี่ปุ่นแท้ๆนะ แต่สีคือเข้มมากเลยนะคะ ดมก่อน ได้กลิ่นใบชาทุกคน เหมือนแบบ อันนี้น่าจะเป็น ใบชาสามใบบนเลยนะ ยอดอ่อนเลย อุ้ยหอมหอมจริงอันนี้หอมจริง อืม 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 อืมอันนี้หอม หอมเลยอ่ะ หอมหอมหอม อืม อันนี้ทุกคนใครชอบกินชาเขียวคือชาเขียว ไม่ใช่ชาเขียวธรรมดา ชาเขียว อืมอันนี้ จริง ใครชอบกินชาเขียวเลยเขาจะมีโฮจิชะเท่าที่หมูดูมานะคะโฮจิชะแล้วก็ เป็นแบบ อะไรอะไรเกนเกนสักอย่างนึง <laughs> เนี่ยเขาบอกว่า3ตัวเนี้ยคุณป้าแนะนำทานได้เลยใครที่ชอบเป็นสายแบบชาเขียวหรือสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองสั่งได้เลย ส่วนจริงๆกะทิเขาเนี่ยก็เป็นแบบว่า basic ทุกคนอร่อยเหมือนกันทานได้ทุกรสเลยกาแฟเข้มข้นชานมหอม นมนี่คือมีความนวลๆและช็อกโกแลตก็คือกินง่าย แนะนำเลยค่ะทุกคนตอนนี้อากาศร้อนๆด้วยนะแล้วก็ตามมาทานกันได้เลย ชาเขียวอร่อยมากค่ะ
ลูกค้าญี่ปุ่นเขา import มาให้เราทำ
อ๋อค่ะ
แล้วมันอร่อยก็เลย เอามาทำขาย
ดีเข้ม
แต่ราคาเราจะแบบ ไม่ถึงครึ่งของร้านญี่ปุ่น
ใช่ค่ะดีมากเลยค่ะ
และของเขาจะทำ พวกส่วนมากก็จะทำสไตล์แบบใส่ไขมัน ใส่ครีมอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเนื้อหามันจะไม่ได้เข้มเท่าไหร่
ใช่ใช่